ผ่านไปไวเหมือนกันครับ สำหรับแตงกวารุ่นที่ 3 ของผม ก็เริ่มได้เก็บอีกแล้ว ผมได้เริ่มปลูกรุ่นนี้จากรุ่นก่อนหน้า หลังจากที่ทดลองระบบน้ำนิ่งจนลงตัวครับ จำได้ว่าเมื่อตอนเริ่มใหม่ๆ ก็กลัวเหมือนกันครับ กลัวว่าจะไม่งอกบ้างละ กลัวว่ามันจะเน่าบ้างละ เพราะเราไม่ได้ใช้ดินเลย แต่พอได้ลองจริงๆ มันกลับง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับ กล่องโฟมแค่ไม่กี่ใบ ใช้พื้นที่ข้างบ้านก็ปลูกได้ วันไหนฝนตกก็ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมครับ รุ่นนี้ปลูกง่ายๆ สไตล์ผมเลยครับ กล่องโฟมไม่กี่ใบตั้งไว้ข้างบ้าน น้ำที่ผมใช้ในการปลูกก็สูบมาจากสระข้างบ้านนี่แหละครับ ธรรมดาแต่ได้ผลจริง ผมใช้น้ำนิ่งปลูกโดยไม่ใช้ดิน ตอนแรกที่เริ่มทำก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะรอดไหม แต่พอได้ลองรุ่นแรกและก็รุ่นที่ 2 มารุ่นที่ 3 นี้เริ่มจับทางได้แล้วครับ พืชเขาชอบน้ำนิ่ง แต่อุดมไปด้วยอาหาร เหมือนเราดูแลเขาแบบใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ เห็นแบบนี้ผมไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะเลยนะครับ แตงแต่ละต้นให้ลูกดกมาก รุ่นนี้ได้เก็บขายแทบทุกวัน แล้วลูกค้าก็ชอบ เพราะกรอบหวาน และที่สำคัญคือมันปลอดสาร เราทำเองทุกขั้นตอน เห็นตั้งแต่เขาเป็นเมล็ด จนถึงวันที่ได้เก็บ ผักพวกนี้บางส่วนก็เก็บไว้กินในบ้าน อีกส่วนก็แบ่งขายให้พี่น้องในชุมชนครับ รายได้ไม่ได้เยอะหรอกครับ แต่ได้ใจ ได้สุข ได้แรงบันดาลใจกลับมาเต็มๆ ใครที่กำลังเริ่มอยากปลูกผักแต่กลัวทำไม่ได้ ผมอยากบอกว่าเริ่มจากสิ่งที่มีครับ กล่องโฟมเก่าๆ น้ำจากสระข้างบ้านก็ปลูกได้ ของแบบนี้ไม่ต้องรอพร้อม แค่ลงมือทำ เดี๋ยวผลมันก็จะกลับมาตอบแทนเองครับ นี่แหละครับ ปลูกง่ายๆ สไตล์ตาสิทธิ์